สวัสดีครับ วันนี้มาพูดถึงเรื่องการอ่านนะครับ ก็วันนี้ผมหยิบเล่มสาธนานะครับของท่านรพินทรนาถ ฐากูรนะครับ หรือคุรุเทพแห่งอินเดียนะครับ กวีชาวเอเชียนะครับ นักเขียนชาวเอเชียคนแรกนะครับที่ได้รับรางวัลโนเบลนะครับ เล่มนี้เก่านะครับ ผมซื้อมาตั้งแต่ปี 34 นะครับ เล่มนี้ในความคิดผมนะครับ คิดว่าเป็น <coughs> หนังสือปรัชญานิพนธ์เล่มที่ดีที่สุดเล่มหนึ่งของท่านนะครับ อันนี้พิมพ์ประมาณปี ครั้งที่ 3 ปี 13 ปีผมเกิดพอดีนะครับ พิมพ์ครั้งที่ 2 ปี 11 นะครับ เล่มนี้น่าจะพิมพ์ครั้งที่ 3 นะครับ ก็อันนี้เป็นแนวความคิดที่ปรัชญาความคิดของท่านพูดถึงเรื่องความจริงความดีความงามนะครับ ในทัศนะของตะวันออกนะครับ ซึ่งท่านก็ได้เปรียบเทียบกับตะวันตกด้วยเช่นกันนะครับ เล่มนี้ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้ได้อ่านกันนะครับ แล้วก็น่าจะมีไว้นะครับ ในฐานะที่เป็น <coughs> บันทึกภูมิปัญญาของชาวอินเดียเรานะครับ เพราะว่าท่านนอกเหนือจากงานบทกวีที่โดดเด่นแล้วนะครับ ทั้งบทเพลงเรื่องสั้นนะครับ หรือว่านิยายก็น่าจะมีนะครับ ซึ่งผมไม่แน่ใจนะครับ ก็ผมก็เก็บไว้อ่านไปก็ขีดไปนะครับ บางเรื่องบางเรื่องท่านก็พูดถึงในฐานะที่ท่านเป็นชาวฮินดูนะครับ แล้วก็ความเชื่อความคิดนะครับ ปรัชญาว่าด้วยพระพุทธเจ้านะครับ หรือว่าอาตมันปรัตมันของท่านเนี่ยนะครับ ท่านก็ได้พูดถึงนะครับ พูดหลายๆ เรื่องนะครับ ความทุกข์เอ่ยอะไรเอ่ย ในนี้ยังมีภาพเขียนของท่านด้วยนะครับ เป็นภาพเขียนที่ท่านวาดไว้ในยามชรานะครับ มีเกร็ดเล่าว่าท่านวาดเพราะว่าบังเอิญท่านที่เขียนหนังสืออยู่ แต่ปรากฏว่าหมึกที่เขียนนะครับ มันก็เลอะกระเซ็นนะครับ ท่านก็เลยเขียนออกมาเป็นรูป สุดท้ายก็กลายเป็นงานศิลปกรรม หรือว่างานวิจิตรศิลป์ของท่านไปอีกอย่างเลยนะครับ อันนี้เป็นขาวดำนะครับ ผมอ่านไปก็ขีดไปอะไรไปนะครับ เพราะว่าเล่มนี้อ่านมานานแล้วนะครับ ก็ถ้าท่านใดสนใจก็ลองหามาอ่านดู คิดว่าเป็นหนังสือที่ดีแน่ๆ นะครับ นี่นะครับ อัตตาอนัตตาท่านพูดถึง ซึ่งเรื่องอัตตาอนัตตานี้มันก็สัมพันธ์กับแนวความคิดทางพุทธปรัชญานะครับ หรือว่าพุทธศาสนาเราด้วยนะครับ พูดถึงวิทยาศาสตร์นะครับ กับจิตวิญญาณนะครับ <coughs> มนุษย์กับธรรมชาติ แล้วก็เปรียบเทียบแนวความคิดของตะวันตกนะครับ อันนี้วรรคนี้ผมก็ขีดไว้ ศิลปินบรรลุอิสระทางศิลปะก็ต่อเมื่อเขาพบอุดมคติแห่งศิลป์ เมื่อนั้น เขาจะพ้นจากความพยายามลอกแบบและหันเหไปตามความประสงค์ของคนทั่วไป หน้าที่ของศาสนานั้น ก็ทำเพื่อให้ทำให้ธรรมชาติของเราสมบูรณ์ ไม่ใช่เพื่อทำลายมันเสีย อันนี้ผมก็ขีดเส้นใต้ไว้ หลายๆ เรื่องนะครับ พูดถึงงาน พูดถึงศิลปะ พูดถึงปรัชญานะครับ เป็นบทเรียนที่ดีทีเดียวนะครับ นี่พูดถึงเรื่องความรักด้วยครับ เพราะว่าท่านเป็นชาวอินเดีย เป็นฮินดูนะครับ แล้วก็ลึกซึ้งในปรัชญาทางตะวันออก <coughs> ซึ่งเน้นความกลมกลืนและเป็นอันหนึ่งเดียวกับธรรมชาตินะครับ ท่านก็เลยเขียนงานออกมาเป็นปรัชญานิพนธ์ที่สวยงามครับ อันนี้พูดถึงเรื่องความงามนะครับ บทที่ 7 นะ นี่ก็ครับ อันนี้เล่มนี้นะครับ สาธนาแปลโดยท่านอาจารย์รวี ภาวิไลนะครับ ท่านได้แปลผลงานดีๆ นอกจากหิ่งห้อยนะครับ หนังสือกวีนิพนธ์เชิงปรัชญาของท่านด้วยนะครับ ก็เลยเอามาแนะนำนะครับ ให้พวกเรานะครับ น่าจะมีพิมพ์ปกใหม่ๆ แล้วครับ แต่ผมนี่มีปกเก่าแล้วนะครับ ลองมาหามาอ่านดูครับ <coughs> แล้วก็ถ้าอ่านแล้วรู้สึกคิดเห็นเป็นประการใดก็แลกเปลี่ยนกันครับ